รู้เลยเหรอครับ ไม่รู้เลยเหรอครับไปนั่งเลยยังไงซันเดย์ นั่งยังไงลูกเอ้าทำไมต้องนั่งฝั่งนู้นล่ะเราก็เดินสลับกันเราต้องนั่งฝั่งนี้สิ ของเราฝั่งนี้อ่ะมายังไงไฟโอเค
นั่งเรียบร้อย โอเคของเลย
ไฟโอเค มาไฟมาโอเค good boy โอเค good boy อ้าวนี่ตามผมบ้างครับให้แบบมึนๆงงๆมา ฝั่งนี้มาอึ๊บ hand โอเคโอเคโอเค up สิ up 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 โอเค โอเคโอเค
ทำไมอัพนานจังครับ
Up up โอเค up ดิ นอนนี่สิ โอเค good boy คนมาเข้าปาก
อ่ะ อันนี้คือมานั่งรอเลยเหรอคะ
Kiss กัน kiss กัน โอเค kiss กันโอเค good boy 1 2 3 4 5 6 Sunday นั่งดี Sunday นั่งไม่ดี Sunday นั่งดี Sunday นั่งดีก่อน Sunday อึ๊บอึ๊บนั่งดี นั่งดี โอเค 4 5 6 7 8 9 9 9 10 โอเค แล้วจะสลับไปทำไมเราไม่นั่งให้มันตรงเนี่ยทีแรกล่ะ ชอบค่อยกันตลอดเวลา Good boy Good boy พี่บัสนั่งอะไรดูเลยเมื่อกี้เห็นไหมมาเสร็จปุ๊บ
หิวไง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวคลิปนี้จะลงก่อนนะคะแล้วคลิปต่อไปเราจะบอกวิธีการปรับอาหารของเด็กๆ
ใช่เดี๋ยวจะลงคลิปที่ครูมาฝึกให้ด้วยนะครับครูบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กๆตั้งใจมากขึ้น ครูบอกว่าพยายามอยากให้เขาหิวมากๆหน่อยเพราะว่าเขาจะได้มีแรงผลัก
ทำไมเขาไม่หิวเลยเหรอคะ
ดัน เขาอยู่เรื่องที่กินดีนะครับ กินอาหารกินทั้งขนมเล่นกันแย่งกัน ครูบอกเป็นหมาคุณหนู นั่นสิ่งที่ทำเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยหน้าหมู่บ้านสัก3 วันพอนะ ดีไหมไปอยู่กับหน้าบ้านเขาจะลองเรียนรู้ วิธีอดๆอยากๆดีไหม
นี่คุณนี่พี่สาจ๋าเอานมให้แล้วนะคะนี่
เดี๋ยวเราจะทำโครงการแลกเปลี่ยนนะครับเราจะเอาหมาหน้าหมู่บ้านมาอยู่ที่บ้านเราสัก3 วันเอา
ไม่เอา
ซันเดย์ฟีบัสไปอยู่ข้างนอกทำไม ดีไหมสาเอาไหม เอาไหม สาร้องไห้เลย